นักกีฬาของจังหวัดนครศรีธรรมราชเราเนี่ยได้ไปสร้างชื่อเสียงในระดับประเทศนะครับเราใช้ชื่อว่าระดับประเทศ เป็นเหรียญประวัติศาสตร์ของทีมจักรยานนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งเรา อาจจะไม่เคยได้มาก่อนนะครับเราก็ภาคภูมิใจกับสองเหรียญนี้ นะครับ อีกทั้งยังมีนะ คณะนักกีฬา ที่ไปร่วมแข่งขัน
อะไรไว้จะมือ
นะครับ
เพื่อนกันนี้มาก
เป็นน้องๆเยาวชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานะครับ ซึ่งทางพี่ๆเพื่อนๆนะครับในชมรมจักรยานนครศรีธรรมราชเนี่ย
ลุงด้วย
ลุงสวนะครับสว ผู้ว่ากันได้เล็งเห็นนะครับได้เล็งเห็นถึง ศักยภาพของเยาวชนของเรานะครับ แล้วก็ได้ คิดร่วมกันว่าเราควรที่จะสนับสนุนนะครับนักกีฬาเยาวชนของเรา เพื่อที่จะ สร้างชื่อเสียงนะครับ ในระดับประเทศต่อๆไปนะครับก็เลยมีความคิดที่จะจัดงานเลี้ยงวันนี้ขึ้นนะครับ ก็ อาศัยว่าเชิญชวนกันตามความสมัครใจนะครับ ก็
ได้ครับมา
เลี้ยงกันเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ได้เป็นสถานที่ที่หรูหรามากนะครับ แต่ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับ ในการนี้นะครับ ทางชมรมเนี่ย ก็ได้มีผู้สนับสนุน นะครับพี่ๆเพื่อนๆลุงๆนะครับที่ เห็นความสำคัญนะครับได้สนับสนุนได้เสียสละ กำลังทรัพย์บางส่วนนะครับเพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬาเยาวชน ของเรานะครับ โดยผมจะอ่านรายชื่อดังนี้นะครับ ผู้ที่สนับสนุนนะครับมีพี่วิชาญนะครับ ได้มอบเงินให้ 2,000 บาทนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ พี่ดากี้นะครับได้มอบให้500 บาทนะครับ พี่จอร์จซึ่งทำงานการไฟฟ้าวันนี้พี่ก็ไม่ได้มานะครับก็มอบให้500 บาทนะครับ แล้วก็ พี่โดโด้มอบให้ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ เสือเอนะครับ มอบให้ 1,000 บาทนะครับ และยังมีผู้ใจบุญนะครับอีกหลายท่าน รวมๆกันแล้วนะครับไม่ได้ประสงค์จะออกนามแต่อยากจะ ให้กำลังใจอีก 4,000 บาทครับ รวมยอดก็เท่าไหร่ไม่รู้ นะครับ และก็วันนี้ที่ขาดไม่ได้นะครับที่ยังมาร่วมให้กำลังใจนะครับและก็สมทบทุน เป็นรางวัลให้น้องๆด้วยนะครับก็มีพี่สมพรครับพี่สมพรอยู่ไหนครับ อยู่ครับ มีพี่พิมลครับ ครับ มีพี่แน่ครับ พี่แน่นี่ยังโสดอยู่นะครับแล้วก็พี่แน่ยังไม่อิ่มนะครับ ยังกินอยู่นะครับมีพี่เอนะครับพี่เอเอไบนะครับ แล้วก็มีพี่ป๊อปครับป๊อปอยู่ไหนครับ
ไปแล้ว
ป๊อปไปไหนแล้วครับอ๋ออยู่นั่นนะครับ
ครับแถวครับ
แล้วก็มี เสือเอกนะครับเสือเอก เอกจริงครับเสือเอก แล้วก็มีน้องเอกจากราชภัฏนะครับ วันนี้ก็ได้เป็นผู้ควบคุมทีม นำนักกีฬาไปแข่งที่เพชรบูรณ์ด้วยนะครับ แล้วก็มี พี่โด้กับพี่สุครับพี่สุครับ แล้วก็มีอาจารย์บุญนำครับอาจารย์บุญธรรมนะครับอาจารย์บุญธรรม ครับ แล้วก็มีพี่ดากี้ครับวันนี้ยังสมทบทุนเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มีโกเตกและครอบครัวครับ ช่วยนะครับ ครอบครัวครับ มีพี่สายันครับพี่สายัน และที่ขาดไม่ได้นะครับอีกสี่ท่านที่กำลังเมามันอยู่นะครับวงพวงพี่บอยพี่สมชัยและพี่ต้อครับ นะครับ ยอดในวันนี้นะครับที่ทุกท่านช่วยกันเป็นเจ้าภาพและก็ร่วมกันบริจาคนะครับ ยอดทั้งหมด 6,900 บาทนะครับวันนี้ อันนี้14,000นี่อะไรพี่ บริจาควันนี้14,000เหรออ๋อนะครับยอดที่บริจาควันก่อนนะครับได้ทั้งหมด 14,000 บาทนะครับ วันนี้อีก 6,900 บาทนะครับโอ้โห 20,000 กว่าครับ
เตรียมตัวเลย
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ประสบความสำเร็จเลยครับ
ครับผม แล้ว
หลอกลามทุกคนมาได้ประสบความสำเร็จ
ก็ได้จัดสรรนะครับได้จัดสรรเงินรางวัลตามที่ได้ลงไว้ในเว็บไซต์นะครับว่า เหรียญเงินนะฮะเป็นเงินอัดฉีดเหรียญเงินเนี่ยจะได้รับรางวัล 3,000 บาทนะครับแล้วก็เหรียญทองแดงนะครับจะได้รับรางวัล 2,000 บาทนะครับแต่มีผู้สนับสนุนเยอะนะครับมีผู้สนับสนุนเยอะครับตอนนี้นะครับเหรียญเงินนะครับ เหรียญเงิน น้องมุกนะครับนางสาวเมธิยา นามสกุลสุขสวัสดิ์นะครับ น้องมุกได้รับเงินอัดฉีดไปถึง 5,000 บาทครับ โอกาสนี้ขอเชิญพี่วิชาญช่วยมอบเงินเป็นกำลังใจ
เป็นขวัญกำลังใจ
ทุนในการฝึกซ้อมและก็การดูแลรักษารถนะครับ ให้กับ
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย
น้องบุ๊คครับน้องบุ๊คเชิญด้านหน้าเลยครับ ครับ
5,000 5,000
ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับ
บอกด้วย 5,000
ครับ ขอบคุณพี่กันนะครับ
ใน YouTube 5,000 ที่สนใจ
เราจะมอบเหรียญ
5,000
ให้ทุกท่านได้ชื่นชม ต่อกันไปนะครับเหรียญเงินมะขามหวานเกม ต่อไปนะครับ ครับผม อีกหนึ่งรางวัลนะครับ จาก เมืองช้างเกมนะครับกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทยนะครับที่จังหวัดสุรินทร์ นางสาว ตะวันยาคมรักครับน้องน้ำฝนนะครับ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2เหรียญทองแดงครับ ขอเชิญพี่มนนะครับพี่มน
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ ตัวเงินเท่าไหร่ครับ
เอาขอโทษครับ
ตัวเงินเท่าไหร่ครับ
วงเงินนะครับ ไม่เจอออก 4,000 บาทครับ
4,000 บาทครับ เหรียญทองแดง4,000ครับ
นะครับ และยังมี รางวัลของ